โอกาสมาแล้วงานแรกของเราขึ้นไปวาดลีลาให้ผู้ชมติดเพลงของเราหนึบไปเลย
ฉันทำไม่ได้
เพื่อนนายพูดอะไรเนี่ย
ฉันสั่นไปหมดแล้ว
เลิกสั่นได้แล้วในงานแจ้งเกิดเรานั้นเนี่ย
โอ้ งานเลี้ยงนี่คงเริ่มไม่ได้ถ้าพวกนายไม่เริ่มบรรเลงเพลงนะ
ผมทำไม่ได้แบบว่านี่คือฝันของผมแต่ถ้าผมทำฝันสลายถ้าผมทำตัวเองหน้าแตกยับเยินถ้าผมไม่มีฝีมือล่ะ
นายนายต้องมีฝีมืออยู่แล้วนะนายเป็นนักดนตรีระดับเทพเชียวนะนายแค่ต้องศรัทธาในตัวเองและเป็นหนุ่มมั่นเท่านั้น
ผมเชื่อมั่นนะแต่ผมเชื่อมั่นว่าฝีมือผมห่วยแตกมากเลย
โอ้ยไม่ต้องห่วงฉันมีของขวัญพิเศษให้นายนะนี่ไงไอ้หนูเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะมันกุมความลับของจักรวาลเอาไว้นะ
หน้าตาเหมือนแซนด์วิชค้างปีเลย
ก็ใช่เน่าค้างปีจริงๆด้วยเออโทษทีล้วงผิดกระเป๋านะแล้วถ้าเป็นไอ้นี่ล่ะ เป็นงานแกะสลักจากเขี้ยวมังกรนะพกเอาไว้มันจะนำความสุขมาสู่ทุกคนที่ได้ยินเสียงเพลงของนาย
ร็อกจูจู